มีงานวิจัยพบว่า คนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก คือผู้ดำเนินตามทางของพระพุทธองค์ ทดสอบด้วยการสแกนสมอง พระที่ทำสมาธิและได้ผลลัพธ์ออกมาว่าเป็นจริง หลักการเชื่อของเหตุที่ทำให้เกิดความสุขนั้นก็คือ อยู่กับปัจจุบันขณะ ปล่อยวางได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วควบคุมความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ทะเลาะ และใช้หลัก เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ก็คือการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น มีจิตใจเมตตากรุณาและเสียสละเพื่อผู้อื่น อริยสัจสี่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและบอกไว้ด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค แท้จริงแล้วก็คือทางเดินไปหาคำว่าความสุข เพราะเมื่อไรเรากำจัดความทุกข์ได้แล้ว ความสุขก็จะเกิดขึ้น อุปสรรคของความสุขก็คือ แรงปรารถนาและตัณหาคนเราจะมีความสุขไม่ขึ้นอยู่กับคำว่ามีเท่าไร แต่ขึ้นอยู่กับคำว่าพอเมื่อไหร่ ความสุขไม่ได้ขึ้นกับจำนวนสิ่งของที่เรามีหรือเราได้ ดังนั้นวิธีจะมีความสุขอันดับแรก ต้องหยุดให้เป็นและพอใจให้ได้ ถ้าเราไม่หยุดความอยากของเราแล้วแล้วก็เราก็จะต้องวิ่งไล่ตามหลายสิ่งที่เราอยากได้ แล้วนั่นมันจะเหนื่อยและทุกข์ก็จะตามมา ข้อต่อมาที่ทำให้เราเป็นสุข คือการมองทุกอย่างในแง่บวก ชีวิตแต่ละวันแน่นอน เราต้องเจอสิ่งทั้งดีและไม่ดี ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราต้องเริ่มด้วยการมองแต่สิ่งดีๆ มองให้เป็นบวก เพื่อใจเราจะได้เป็นบวก คิดถึงสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้ว ในวันนี้สิ่งดีๆที่เราได้ทำในแต่ละวันปัจจุบันของวันนี้ ข้อต่อมาคือการให้ หมายรวมถึงการให้ในรูปแบบสิ่งของหรือเงิน เรียกว่าบริจาค และการให้ความเมตตากรุณาต่อกัน ให้อภัยทั้งตนเองและคนอื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยทำให้เรามีความสุข การปล่อยวางให้ได้ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเลวร้ายและเศร้าโศกเพียงใด จำไว้ว่ามันจะโดนเวลาพัดพามันไป จากเราไม่ช้าก็เร็ว เราจะผ่านพ้นไปได้ และยอมรับในความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราชอบไม่ชอบเพียงใด ไม่ว่าผิดหวังสูญเสียเจ็บปวด แล้วล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ทุกคนต้องได้ผ่านบททดสอบนี้ทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ทำตัวเองให้สดใสด้วยการยิ้มให้กับตนเอง ทำคนอื่นให้สดใสด้วยการยิ้มให้เขา การยิ้มไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่สร้างความสดใสได้มาก ทำให้เราเป็นสุขอยู่เสมอ และความสุขมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง แค่ที่ใจของเรานี่เอง ยิ้มแย้มอย่างแจ่มใสเห็นใครทักก่อนก็คือ วิธีแสดงเสน่ห์แบบง่ายๆแต่ให้ผลมาก การให้อภัยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่การแก้แค้นลงทุนมาก เขาด่าว่าเราไม่ถึงนาที เขาอาจลืมไปแล้วด้วย แต่ใจเรายังจดจำยังเจ็บใจอยู่ นี่เราฉลาดหรือโง่กันแน่ บ่นแล้วหมดปัญหาก็น่าบ่น บ่นแล้วมีปัญหาไม่รู้จะบ่นหาอะไร เรายังเคยเข้าใจผิดผู้อื่น ถ้าคนอื่นเข้าใจเราผิดบ้าง ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไร ทำไมต้องเศร้าหมองในเมื่อเราไม่ได้เป็นอย่างที่ใครเข้าใจ อย่าโกรธฟุ่มเฟือย อย่าโกรธจุกจิก อย่าโกรธไม่เป็นเวลา อย่าโกรธมากจะเสียสุขภาพกายและสุขภาพจิต แม้จะฝึกให้เป็นผู้ไม่โกรธไม่ได้ แต่ฝึกให้เป็นผู้ไม่โกรธบ่อยได้ ฝึกให้เป็นผู้รู้จักให้อภัยได้ การนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องของเขา การให้อภัยเป็นเรื่องของเรา การชอบพูดถึงความดีของเขา คือความดีของเรา การชอบพูดถึงความไม่ดีของเขา คือความไม่ดีของเรา ทุกอย่างคือพลังงานสะท้อน โทษคนอื่นแก้ไขอะไรไม่ได้ โทษตนเองแก้ไขได้ แก้ตัวไม่ได้ช่วยอะไร แต่แก้ไขช่วยให้ดีขึ้น การนอนหลับเป็นการพักกาย การทำสมาธิเป็นการพักใจ คนส่วนใหญ่พักแต่กายไม่ค่อยพักใจ รู้จักทำใจให้รักผู้บังคับบัญชา รู้จักทำใจให้รักลูกน้อง รู้จักทำใจให้รักเพื่อนร่วมงาน สวรรค์ก็อยู่ที่ทำงาน เกลียดผู้บังคับบัญชา เกลียดลูกน้อง เกลียดผู้ร่วมงาน นรกก็อยู่ที่ทำงาน การที่เรายังต้องแสวงหาความสุข แสดงว่าเรายังขาดความสุข แต่ถ้าเรารู้จักทำใจให้เป็นสุข ได้เองก็ไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาที่ไหน อ่อนน้อมอ่อนโยนอ่อนหวานนั้นดีแล้ว อ่อนข้อให้เขาบ้างก็ยิ่งดี แต่อ่อนแอนั้นไม่ดี ในการคบคนศิลปะใดๆ ก็สู้ความจริงใจไม่ได้ จงประหยัดคำติ แต่อย่าตระหนี่คำชม อภัยให้กันวันนี้ ดีกว่าโหสิให้กันตอนตาย ถ้าคิดทำความดีให้ทำได้ทันที ถ้าคิดทำความชั่ว ให้เลิกคิดทันที ถ้าเลิกคิดไม่ได้ ก็อย่าทำวันนี้ ให้ผัดวันไปเรื่อยๆ ถึงจะรู้ร้อยเรื่องพันเรื่อง ก็ไม่สู้รู้เรื่องดับทุกข์ โลกสว่างด้วยแสงไฟ ใจสว่างด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องใจแสงไฟส่องทาง ผู้สนใจธรรมสู้ผู้รู้ธรรมไม่ได้ ผู้รู้ธรรมสู้ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมสู้ผู้ถึงธรรมไม่ได้ มีทรัพย์มากย่อมมีความสะดวกสบายมาก มีธรรมมากย่อมมีความสุขมาก เมื่อก่อนยังไม่มีเรา เราเพิ่งมีมาเมื่อไม่นานมานี้เอง และอีกไม่นานก็จะไม่มีเราอีก จึงควรรีบทำความดี ทำสมาธิภาวนาในขณะที่ยังมีเราอยู่ ขอบคุณบทความดีๆจาก